สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรและวิถีชีวิตบ้านๆ กับช่องบ้านนอกคอกนาอีกแล้วเด้อค่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินต้มบักหอยกับปลาแดกบองเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าน้องต้นข้าวเนาะค่ะ เพิ่นได้เฮ็ดเมนูเด็ดประจำบ้านเราก็คือปลาร้าบองค่ะพี่น้อง ขั้นตอนก็หลายอย่างอยู่ค่ะ เริ่มจากการสับปลาร้านะคะ ให้แหลกละเอียดนะคะ แล้วก็เตรียมพวกเครื่องบ่ว่าสิเป็นข่าตะไคร้ใบบักกูดเนาะค่ะ หอมกระเทียมพริกแห้งนะคะบักขามเปียกนะคะ หลังจากที่สับปลาร้าเรียบร้อยแล้วก็โขลกพริกแกงนะคะโขลกเครื่องให้ละเอียด หลังจากนั้นก็ใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ โขลกให้เข้ากัน แล้วก็เติมเครื่องปรุงสำคัญเลยก็คืออูมามิเนาะค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็สิได้อาหารเลิศรสโอชาแล้วค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ พอดีย่าไปจับปลาซอยเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสูบปลา ก็เลยได้บักหอยมาเนาะค่ะพี่น้อง บักหอยจูบบักหอยขมบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ก็เลยมาต้มเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศการหาอยู่หากินของบ้านเราเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเราเนาะค่ะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติไปเนาะค่ะ ผู้ใดหมั่นก็ได้หาก็ได้กินเนาะค่ะ ถ้าซื้อแต่เพิ่นก็บ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง อันใดพอหาได้ก็หามากินนะคะ อันใดหาบ่ได้ก็ซื้อเพิ่นนะคะพี่น้อง ธรรมดาเนาะค่ะ <laughs> มากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง ต้มบักหอย ปลาแดกบอง ก็มีผักเนาะค่ะ ผักติ้วต้นข้างบ้านนี่แหละค่ะ มะเขือแม่ก็ปลูกไว้ในสวนเนาะค่ะ ของธรรมชาติทั้งนั้นค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เชิญชมบรรยากาศการกินข้าวนำกันนะคะพี่น้อง ถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านนอกคอกนา เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ